สวัสดีครับผมเคียร์คาร์รถซิ่งแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงของความรู้แบ่งปันแล้วนะครับผมจะพยายาม ทำคลิปนะครับของรถที่ผมซื้อเข้ามานะครับผมให้ดูให้ชมทุกคันนะฮะเรื่องของ เลขเครื่องเลขถังนะครับตำแหน่งนะครับผมเวลาเราไปซื้อไปขายไปโอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นนะผมว่ารถมันต้องถูกต้องมันต้องตรงกับในเล่มเอกสารนะผมแล้วก็ที่พี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับชอบโทรมาถามก็จะถามว่าพี่ออสตรงเนี้ย รถรุ่นนี้นะครับ ตำแหน่งเลขเครื่องอยู่ตรงไหนตำแหน่งเลขตัวถังอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่ะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะผมก็คือ Nissan Fairlady นะผม 350Z นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมว่าตำแหน่งเลขเครื่องเลขตัวถังของเขาอยู่ตรงไหนกันนะผมใครที่ รู้อยู่แล้วนะผมก็ดูเพื่อทบทวนนะครับใครที่ยังไม่ทราบนะผมก็ดูเพื่อเป็นความรู้กันเนาะโอเคเดี๋ยวตามมาเลย สำหรับเลข ตัวถังหรือว่าเลข ZC นะครับ ของ 350Z ดูง่ายมากนะผมเขาจะอยู่ กระจังหน้าตอนในนะผมเรียกว่าคอจิ้งหรีดนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะผมอยู่ตรงนี้เลยนะผม ดูง่ายดูง่ายครับดูง่ายสำหรับ เลข ZC หรือว่าเลขตัวถังของ 350Z แต่ทีนี้ที่มันจะยากก็คือ ในส่วนของตำแหน่ง เลขเครื่องนะครับตำแหน่งเลขเครื่องนี้จะมีคนโทรมาถามผมเยอะมากนะผมมีพี่น้องๆที่ ซื้อรถไปแล้วก็จะซื้อรถนะครับโทรมาถามผมว่าพี่ออสตำแหน่งเลขเครื่องมันอยู่ตรงไหนทำไมมันหาไม่เจอนะครับ วันนี้ผมจะให้เป็น guideline ไว้ก่อนไว้นะครับแล้วก็บอกตำแหน่ง เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของน้องยูกันก่อนก็คือให้คุณมองลงไปตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งตรงนี้นะฮะเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับติดกับเครื่องนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะให้คุณมองนี้นะให้คุณยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับคนขับนะฮะแล้วก็มองลงไปข้างล่างนะครับมันจะมี แป้น แป้นข้างล่าง อยู่ตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวกล้องมาครับมาครับส่องให้ดู นี่นะครับให้คุณมอง ลงไปตรงนี้นะครับ นี่เลยจุด position นี่เลยนะฮะ เห็นจะเห็นเป็นแป้นเห็นไหมฮะนี่เป็นแป้นตรงปลายไม้ที่ผมชี้นะครับผมปลายเหล็กที่ผมชี้นะฮะจะอยู่ตรงนี้ นี่คือตำแหน่งเลขเครื่องนะผมของ Nissan Fairlady 350Z นะเขาจะอยู่ตรงนี้นะผม นี่ก็เป็น ความรู้นะฮะ ที่หลายๆท่านโทรมาสอบถามนะผมจะได้รู้กันเนาะว่า มันอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่ก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้นะผมเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่าขอบคุณก็ได้นะครับถ้าใครมาดูแล้วมันตรงตามที่ผมบอกก็ฝากเพียงว่าขอบคุณใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเคียวกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ทีมงานน้องๆกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ทำคลิปแบบนี้ครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาแชร์นะครับให้ ดูให้ฟังให้ชมกันโอเคสำหรับ Nissan Fairlady 350Z นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่รีวิวให้นะผมว่า รถรุ่นไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะผมโอเคสำหรับวันนี้ผมจอร์จกู๊ดคาร์รถซิ่งก็ขอถามว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ